นี่ผู้ใดเห็ดเพาะของมักละกิโลเท่าไหร่คะแม่ค้าค่ะ
350เห็ดอ่อนค่ะเห็ดนาง
เออ มันอ่อนแล้วก็เลยแพงเนาะ
ค่ะ
แต่ก็ไม่มันหายาก
นี่ แดงแกก็มีค่ะเนี่ยนี่แกแล้วจะให้ดูค่ะ
แก่กิโลเท่าไหร่คะแก่กรอบไหม
มีสองอย่าง แกก็ไม่แก่มากกำลังมันๆเนี่ยแหละจ้ะนี่
เคี่ยวยากไหมแก่
อันนี้กลางๆไม่แก่มาก
โลอันนี้โลเท่าไหร่คะ
อันนี้280
โอเค200ก็ไม่ได้บ่
ไม่ได้ค่ะ
เอาครึ่งโล เดี๋ยวนะ
มีมันนิดเดียวจ้ะนี่เขาแยกออกมาให้เลยแก
โอ้ยแม่ค้าเจ้านี่ขายของดีทุกอย่างค่ะครูชอบมาซื้อ
ค่ะนี่หมูป่าค่ะ
อันนี้หมูป่าเห็นไหมคะขายแพงไหมคะหมูป่า
แล้วนี่กบ
นี่พริกแกงก็อร่อยมากเลยค่ะ หมูป่าขายไงคะ
หมูป่า ขีดละ30 บาทอันนี้กบ
อันนี้กบนะคะกบก็มีนะคะนี่ท่านผู้ชมค่ะ
เดี๋ยวเทกันนะคะ
กบขายไงคะ
กบโลละ160
นี่เห็นไหมคะนี่มีไข่อันนี้ด้วยนี่ไข่ อันนี้คืออะไรคะเนี่ยอันนี้
นั้นหมูป่ากับพวงไข่
โอ้หมูป่ากับพวงไข่นะคะนี่แต่ครูมาซื้อเนี่ย แม่คุณครูซื้อเห็ดเผาะนี่แหละประจำคุณครู ดูกบค่ะท่านผู้ชมค่ะ ร้านนี้ก็ทำของฝากลูกสาว ลูกสาวมาช่วยขายไหมนี่
ไม่ได้มาค่ะ
ไม่ได้มานี่คุณแม่ขายของดีนะคะนี่
ขายดีค่ะ
ใครก็มาบอกว่าให้มาซื้อร้านนี้แหละนี่พริกแกงอร่อยมากพริกแกงนี่ค่ะอร่อยมากเลยค่ะ
ค่ะขอบคุณ ค่ะ
โอเคนะคะกบแต่ว่าครูจะเอาเห็ดเผาะนี่กิโลหนึ่ง เห็ดเผาะนี่กิโลหนึ่ง โอเคนะคะแม่ค้าแถมให้ด้วยนะ
ค่ะแถม
นี่อาหารนี่ครูขมักเลยค่ะครูมาสั่งซุปหน่อไม้อยู่นี่แหละค่ะเห็นไหมค่ะ
มีทุกอย่าง
อาหารลาวเรานะคะเด้อ
แกงหน่อไม้
จ้า
ออมเครื่องในงัวนี่
โอเค
ปลาร้าบองพัด
จ้า
พริกกุ้งปลา
จ้าเห็นป่ะค่ะคุณแซ่บคุณซอยกันเห็นคุณนะ
ผักสดผักต้มก็มีนะครับ
จ้า ตลาดดอนขวางเราเด้อค่ะนี่มาซื้อเด้อค่ะเด้อ นี่คนก็มาซื้อเลยนี่
น้ำพริกก็สั่งได้จ้า
อาทิตย์ก็สั่งได้สั่งอีหยังค่ะวันนี้
ทำใหม่
สั่งน้ำพริกปลาร้าจ้า
โอ้สุดยอดเลยค่ะปลาพริกปลาร้า
ปลาทูปลาร้า
โอเค มันจะของผิดแต่แซ่บเลยค่ะมาเด้อตลาดบ้านเฮาในดอนขวางจ้า
นั่นแน่นั่นแน่ของแซ่บของแซ่บอยู่นี่
ของแซ่บเห็นไหมพริกย่างกันเลยคุณท่านผู้ชมเป็นแต่แซ่บป่ะค่ะ
ปิ้งใหม่ๆย่างใหม่ๆ
ปิ้งไม่ไหม้ย่างไม่หอมค่ะ
ๆทำใหม่ๆเลยจ้า
ของถูก
เจ้านี้ขายของหวานอร่อยทุกอย่างค่ะ ตลาดดอนขวางบ้านเรานะคะเนี่ย แม่ค้า คนเก่ง ทำของหวานแซ่บขนาดเลยแซ่บแซ่บต้องมาร้านนี้เลยนะคะถ้าตลาดดอนขวางค่ะเห็นไหมคะทุเรียนก็ไม่แพงหรอกค่ะ หากินยากแล้วสมัยนี้ทุเรียน โอเคทุเรียนนี่แพ็คละเท่าไหร่คะอันนี้อะไรลูกเนี่ย
บัวลอยค่ะ
อันนี้น่ากินจังเลยอันนี้อะไรลูก
ทุเรียนค่ะ
ข้าวเหนียวทุเรียนเห็นไหมคะท่านผู้ชม อันนี้นะลูก ข้าวเหนียวดำค่ะ แม่ค้ายังเก่งเลยแม่ค้ายังสาวๆอยู่เลยเห็นไหมคะ ข้าวต้มผัดก็มีค่ะ